สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง โหน่ง นัฐพงษ์ครับ มายามหนูนะครับ นี่ครับ หม่องเก่าครับหม่องเก่าแต่ว่าบ่คือเก่าคือไฟไหม้ครับ แต่ว่าหนูยังมีอยู่ครับ หนูยังมีอยู่ เอาครับ มาเบิ่งกันครับ ที่ได้โตบ่ โอ้ย เอาครับหม่องแรกครับพ่อแม่พี่น้อง ผมดักไว้นี่ครับ หนูใหญ่ครับ หนูพุกใหญ่ ใหญ่กว่าโป้มือ นะครับถือว่า ตัวแรกแห้งหมานครับ เบิ่งเลยครับพี่น้อง ห้อยหนู ห้อยหนูมาหากินครับ เสียดายครับโอ้ย หนูน้อยเข้าก่อน นี่แหละครับเวลาผมใส่ ผมที่มักใส่สองหลังคู่กัน แต่ว่ามื้อนี้ ผมใส่หลังเดียว แต่แต่ว่าก็ใส่ใกล้อยู่ครับ เอาครับ แต้มที่สองครับพี่น้องเอ้ยมันมีหอยมากินอยู่ครับ เข้าเบิด นี่ครับหนูหนู หนู มีแต่หนูพุกใหญ่ครับ ใหญ่กว่าโป้มือหน่อยนึงอ่ะถือว่าหมานครับหมานอยู่ ครับสองแต้มน้อยๆไปก่อนครับ แล้วผมก็ไม่ได้ใส่ไก่กันนะครับในห้อยมัน ทางมันครับ ทางมันไป ว่าแถวนี้ผมก็ใส่สุ่มไว้อยู่เลยครับแถวนี้ โอ้หมองนี้บ่กินครับหมองนี้ มันบ่ลั่นบ่แม่นบ่กินครับโอ้เข้าจนเบิด แสดงว่ามันมุดเข้ามาในนี่เนาะ นะ มันดันกลับคืนครับหลังนี้ มันมืดครับผมเลยฟ้าวใส่ ไหนครับ ใส่เนาะแบบนี้เนาะ ไม่ใช่บางละมงนี่ โอ้หอยมันไม่กินอยู่ครับ ไม่ได้ใส่วันนี้มัน ผิดพลาดประการใดนี่ บ่มีครับมือ ไปครับ สองสาม ไม่ใช่เนาะ ย่างไปทางไหนเนาะบัดนี้ ที่หลงมงเลยนี่ อืม อ่ะครับผม โอ้บ่กินครับตัวนี้ นะครับ บ่มากินเลยครับ ไปครับ ต่อ เอาครับ มาแล้วครับ นี่ครับ ที่เหลือแต่รุ่นนี้มั้งครับนี่ หนูใหญ่ที่ไปแล้วแหละครับ รุ่นลูกรุ่นหลานนั้น นะครับ หนูพุกน้อย ลูก หนูพุกน้อยหมายถึงโตน้อยนะครับ นะครับ ไม่ใช่นะครับพี่น้องเอ้ย บ้านนี้ ไปฮอดใส่เนาะบ้านนี้ นะครับ โอ้ ครับหอยมันมาหากินครับเมื่อคืนนี้ครับโอ้ทางไปพุด ผม ใส่ไว้บ่ครับ โอ้ ไปครับ โอ้ เสียดายดิ ย่างข้ามมันไปครับนี่ โอ้ผมใส่ไว้ใส่ในเนาะบัดนี้เนาะ พี่น้องเลย หากลับบ่เห็นแล้วครับโอ้หอยมันหากินครับพุ่นน่ะ เห็นบ่ครับ เมื่อคืนนี้ครับนี่ ต่อครับผม โอ้ยอยู่ใส่เนี่ยเนาะ กลับเลย ห้อยมาหากินอยู่ครับ ฮะ แล้วค่อยมาซ้ำไหมครับมึงนี่ เออใส่ไว้ใส่นอนนี่นะ พี่น้องเลย ใส่ไว้โอ้บ่แม่นเก้าบ่แม่นสิบหลังครับใส่ไว้เก้าหลังอยู่ นี่ โอ้ย ยังไหนเนาะบัดนี้ พี่น้องเอ้ย ครับ โอ้หวยมันอยู่นี่ เดี๋ยวหนู อยู่นี่คือว่ามากินนะครับนี่ โอ้มันโบราณนี่แล้วครับเข้าเบิด โอ้ จังไหนครับ กินข้าวเบิดแต่โบราณ ได้หากันกู้ทีบแล้วครับใต้ตอนกลางคืน จานแล้วนะ สอง สองสี่ หก สองสี่หกอีกสาม ที่อยู่ใส่ในบ้านนี้ผมก็ได้ โอ้โห ทางแมลงหากิน ที่อยู่ใส่ในน้อพี่น้องเลย ไปครับ จำบ่ได้อีหลี ออกมาแล้ว ครับผมย่างไปทางใดเนี่ยเมื่อคืนนี่ เอาครับ พี่น้อง โอ้ จังไรเนาะแบบนี้เนาะ นี่ครับ คือหูดังครับ ขออนุญาตด้วยครับเด้อ ครับรุนแรงครับ อนุญาตจัดการครับ ที่ปล่อยก็คือ เรื่องลักษณะละ โทษเด้อ มัน มัน มันถึก มินเขาละครับ จะเป็นครับถ้าถือห่างนี่ปล่อยละ มาครับผม มาอีกหนึ่งแต้มครับ นี่ครับหนูรุ่นนี้ครับมันหลายนี่รุ่นรุ่นนี้ครับ ไปครับ เอาครับ พี่น้อง กลับบ่เห็นครับ กลับบ่เห็นครับพี่น้อง หนูแถวผมอยู่นี่ค่อนข้างหลายนะครับ ค่อนข้างที่หลาย เพราะว่าเขาเฮ็ดนา เขาเฮ็ดนาตลอดครับ นี่ครับสภาพใหม่ ที่เก่าที่เดิมครับ มาเบิ่งกันครับ ว่าที่ถือบ่ โอ้ ครับผม มันดึงมาครับ เห็นไหมครับพี่น้อง บ่โตบ่เห็น แสดงว่า มันถึกมินครับ นี่ครับผม นี่อย่างครับนี่ถึกตีนครับ ถึกตีนเห็นแต่นิ้วตีน ครับผม ไปครับ ไปต่อ ได้แต่นิ้วตีนมาครับตัวของยายนี่ ผมดักไปใส่อีกแน่นอน พี่น้องเอ้ย อย่างไรก็ ขอสวัสดีก่อนเด้อขอลาก่อนเด้อครับ เดี๋ยวผม ที่ไปยามอีกโมงหนึ่ง เดี๋ยวมีต่อครับ สวัสดีครับ